หยุดทำ5สิ่งนี้ชีวิตดีดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงล็อกดาวน์คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านหลายที่ก็ให้ work from home ทำงานที่บ้านหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยปิดกันหลายโซนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอาจจะมีการติดเชื้อกันเกิดขึ้นวันนี้นะคุณพิซซี่ไปที่ห้างห้างหนึ่งมานะไปซื้อของที่จำเป็นนะแทบจะไม่มีคนเลยแล้วเวลาที่เราอยู่บ้านเราก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยค่ะวันนี้ครูจะมาบอกว่าถ้าคุณหยุดทำสิ่งนี้ ชีวิตดีดีข้อแรกค่ะสนใจการใช้ชีวิตของคนอื่นสถานที่ท่องเที่ยวก็ไปไม่ได้เนาะเราก็จะมีรูปเก่าๆขุดกันมาโพสต์หน้าฟีดนะก็จะเต็มไปด้วยกินทิปเที่ยวทิปเต็มไปหมดเลยหรือว่าแม้กระทั่งการใช้ของแพงๆบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าเราสนใจมากเกินไปคุณก็จะเริ่มนอยคุณจะเริ่มจิตตกค่ะตาเนี่ย ร้อนเผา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 เพราะฉะนั้นนะสิ่งเหล่านี้ถ้าหยุดได้หยุดเลยสิ่งที่ครูพิซซี่จะแนะนำนั่นก็คือการที่เราเปลี่ยนมุมมองนิดนึงค่ะอย่างเช่นเขาไปเที่ยวดีๆแบบนี้ได้มีชีวิตไฮโซถือของแพงๆเขาทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จและมีชีวิตแบบนี้นะเมื่อเกิดคำถามแบบนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองเกิดการพัฒนาเรื่องแรกก็คือความคิดมีวิธีการแบบไหนบ้างที่เราจะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างข้อที่2มัวแต่ไปสนใจข่าวลบๆเรื่องร้ายๆทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาข่าวแรกที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยคืออะไรคะรู้ไหมจำนวนคนติดโควิดเพิ่มขึ้นกี่คนหายกี่คนตายกี่คนแล้วพอตัวเลขมันเพิ่มขึ้นทุกวันตัวเราเองนี่แหละระแวงกันไปหมดติดยังวะเนี่ยมันเกิดการหวาดระแวงไปหมดอะเวลาที่คุณให้ความสนใจกับมันมากเกินไปมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเราหรือว่าคนที่เรารักก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดพฤติกรรมนี้ซะข้อที่3มัวแต่นั่งบ่นค่ะการบ่นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการที่คุณพ่นพิษให้กับตัวคุณเองด้วยเจออะไรมาแล้วเขารู้สึกแบบไม่แฮปปี้เลยอ่ะคุณก็จะเริ่มละพ่นไปละพ่นพ่นพ่นแทนที่เราจะทำตัวเองนะทั้งความคิดร่างกายนะให้มันแข็งแรงเพื่อไปต่อสู้กับโรคเพื่อไปต่อสู้กับสภาวะอะไรต่างๆที่มันเกิดความกดดันรอบๆตัวเรานะกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยแหละอ่อนแอหมดแรงไม่มีพลังท้อรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยโควิดอะไรต่างๆเนี่ยต่อให้คุณบ่นนะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหยุดซะข้อที่4ค่ะมัวแต่สนใจกับคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นปัจจุบันนี้นะคะมีการทำคอนเทนต์มีการทำไลฟ์ออกสู่สื่อโซเชียลมีเดียกันเยอะแยะมากมายเลยมันก็อาจจะมีคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์ไม่ดีพิมพ์ด่าใครสักคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากแค่ปลายนิ้วถ้าคุณนะคะมัวแต่ไปสนใจคำพูดที่มันไม่ดีจากคนอื่นคุณก็จะแบบไม่คิดที่จะเริ่มทำอะไรสักทีทำด้วยความที่แบบไม่มั่นใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะเลิกสนใจคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นค่ะข้อที่5ค่ะหยุดสนใจ คนที่ชอบนินทาคนอื่นค่ะ ใครกำลังนินทาอะไรขอไปร่วมวงด้วยซิมัวแต่ไปสนใจเรื่องของคนอื่น มัวแต่ไปจับผิดเรื่องของเขาไปด่าเขาไปว่าเขาคนที่แบบชอบนินทาคนอื่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกว่างงาน ถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วก็ใกล้ชิดกับคนเหล่านี้นะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนประเภทนั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ ก็ให้เลือกคบคนรอบๆตัวคนนะคะ เป็นคนที่พัฒนาแล้วนะคะ ไม่ใช่กลุ่มคนที่ชอบนินทาคนอื่นนะคะ สุดท้ายเขาก็อาจจะมาแหวงกัดคุณก็ได้นะ สุขภาพจิตเราก็เสีย ร่างกายก็อ่อนแอแทนที่เราจะเตรียมพละกำลังร่างกายของเราให้พร้อมในการต่อสู้ลุกขึ้นมาทำงานให้ประสบความสำเร็จ 5 สิ่งนี้นะ ถ้าเลิกทำได้ ชีวิตดีดี